ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ปลูกพลูด่างสีทองนะครับ ปลูกง่ายๆ ตอนนี้คนกำลังฮิต ต้นไม้ด่างแล้วก็กล้วยด่างอะไรที่ด่างๆเขาฮิตหมดครับ แต่จะราคาแพงมาก สำหรับพลูด่างเนี่ยราคาถูกแล้วก็ปลูกติดง่ายแล้วก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนี่ปลูกง่ายๆวันนี้ผมจะมาปลูกใส่กระถางที่ผมทำกระถางผมก็ทำเองนะครับหล่อกระถาง ใครอยากทำเป็นก็ไปดูวิธีได้เคยลงไว้ที่ช่องนะครับ วันนี้ก็จะมา ปลูก พลูด่างสีทองนะครับ พอดีได้กิ่งมันมาครับได้กิ่งมันมาก็จะมาปลูกก็ง่ายๆครับแค่ตัดตรงกิ่งมาแล้วก็มาเสียบได้เลยมันจะติดง่ายแล้วก็ปลูกง่ายราคาก็ไม่แพงด้วยเพื่อนๆแถมยังสวยงามอีกด้วยนะครับ โอ้ยแกะยากมากเลย <laughs> ผมแกะไอ้ถุงดินนี่ไม่ค่อยเก่งเลยตัดเอาเลยเขาจะมีจริงๆแล้วก็มีที่มันจะเป็นที่ดึงนะครับแต่อย่างนี้ตัดออกมาเลยครับนี่ครับรองพื้นก่อน ปลูกง่ายๆครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆ ไอ้พลูด่างนี้เราปลูกไว้ใน บ้านยังได้เลยนะครับแต่ว่าต้องคอยเอามันออกมา ให้โดนแสงแดดมั่งนะเพื่อนๆนี่ครับ บางคนเขาก็เอาไปแช่น้ำเอาไปใส่ ขวดไว้นะครับ ห้อยตามห้องน้ำก็สวยงามนะครับเพราะว่ามันจะดูดพวกไอ สารพิษได้ครับสำหรับพลูด่างนะครับ พลูด่างสีทองนี่สวยจริงๆครับเพื่อนๆปลูกง่ายด้วยติดง่าย นี่ครับหามาปลูกได้ของราคาไม่แพงไม่ต้องไปตามกระแสเขาหรอกครับเราไปตามกระแสเราบางทีเงินเราไม่ถึงครับเป็นการลงทุนบางที จะฮิตเป็นพักๆนะครับต้นไม้ นี่ปลูก พลูด่างนะครับดูแลง่ายครับเพื่อนๆให้น้ำเขาชอบน้ำนะเพื่อนๆเขาชอบน้ำ ให้น้ำ ชุ่มฉ่ำนี่ไม่มีการเหี่ยวนะครับ สวยงามนี่ปลูก นี้ผมจะเอาไปตั้งไว้ตรงระเบียง นี่ครับเพื่อนๆสวยงามไหมอันนี้ปลูกไว้ตรงอ่าง เลี้ยงปลาหางนกยุงครับนี่ผมก็จะเอา เสาไม้เล็กๆมัดให้เขาเลื้อยขึ้นนี่ ถ้าโดนแสง ถ้าโดนแดด จัดๆหน่อยเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะเพื่อนๆแต่ถ้าเลี้ยงในร่มเขาก็จะกลายเป็นสีออกเขียวๆนี่ครับเป็นสีออกทองๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เป็น อะไรที่น่าปลูกนะครับเพราะเขาปลูกง่ายดูแลง่ายนี่ครับเพื่อน บางคนเขาก็ใส่ขวดนะใส่ขวดให้มัน เลื้อยลงเอาไปห้อยไว้ครับห้อยไว้ให้มันเลื้อยลงสวย สวยมากมีเสน่ห์นะสำหรับ ต้นพลูด่างนี่ครับเพื่อนๆ พลูด่างสีทองนะวันนี้เอามาให้ดู พลูด่างก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ เป็นไม้มงอีกไม้หนึ่งที่เป็นมงคลนะ แล้วก็ ดูดสารพิษได้ดีอะครับ เนี่ยผมปลูกไว้ตรง บ่อปลาหางนกยุงนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่จะเป็นเหมือนแดดลำไร ไม่ถึงกับแดดจัดก็จะออกเป็นสีอย่างนี้แหละครับ สีออกเขียวๆทองๆนิดๆนี่ครับ พลูด่างก็จะเป็นพืชเน้นโชว์ใบอะเพื่อนๆไม่ได้เน้นโชว์แบบไอ้ ดอกนะ จะเน้นโชว์ใบ ก็ถือว่าเป็นไม้ ประดับอีกอย่างหนึ่งที่ปลูกง่ายแล้วก็ราคา ไม่แพงนะครับเขาจะมีหลายแบบนะเพื่อนๆพลูด่างแบบใบใหญ่ก็มีนะ แบบใบใหญ่ใบหนา เนี่ยดูแลง่ายครับขอให้ ฉีดพ่นน้ำเขาบ่อยๆชุ่มฉ่ำอันนี้จะขาดน้ำหน่อยดูสิใบจะแห้งๆหน่อยก็มี <laughs> ปนๆถ้าน้ำไม่ถึงนี่ใบแห้งนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ไอ้ตรงนี้มันจะโดนแดดหน่อยมันก็จะออกเป็นสีทองสวยงามนี่ มองไกลๆเหมือนสีทองอลามนะครับเพื่อนๆใบเขาเป็นอย่างนี้เองนะ นี่ใบเขาเป็นอย่างนี้เองเห็นไหม ไม่ว่าเพื่อนๆจะมี ร้านอาหารหน้าบ้าน เราอยาก ปลูกประดับเป็นมงคล ก็ได้นะครับไม่ผิดนี่ใบนี้จะไม่สวยเห็นไหมมันจะมีแห้งมั่งถ้าน้ำมันไม่ถึงนะ เพราะเขาจะเป็นพืชที่ชอบค่อนข้างชอบน้ำรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำตลอดจะสวยแล้วก็จะไม่แห้งอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ สีออกทองๆเลยสวยงาม นี่เหลืองอลามเลย ลองหามาปลูกนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปตามกระแสเขา บางทีบางคนเขา ไปใส่ขวดน้ำใส่ไอ้พวกไอ้โหลอะใส่น้ำแล้วก็ ตัดไปแช่มันก็จะออกรากนะครับส่วนมากเขาจะไปปลูก ในห้องน้ำนะครับเพื่อให้มันดูห้องน้ำเราดูสดชื่นแล้วก็ มีต้นไม้อยู่ในห้องน้ำด้วยครับนี่ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ เราหมั่น เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ เขาไม่ตายนะเขาไม่ตายง่าย เนี่ย เห็นไหมใบสีทอง อีกแบบหนึ่งอ่ะใบแบบใหญ่เลยนะเพื่อนๆเขาเรียกพลูด่างแบบใหญ่ เดี๋ยววันไหน ไปเห็นจะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆดู นั่นก็น่าปลูกนะผมอยากได้อยู่ เขาจะเลื้อยขึ้นตามต้นไม้ใบเบ้อเร่อเลยครับ เคยถาม เขาบอกว่าเป็นพลูด่างอะไรหูช้างหรืออะไรใหญ่ๆครับใหญ่มากนะใบ เบ้อเร่อเลยครับ แต่นี้ใบกำลังสวยครับ เพื่อนๆก็ใส่ขวดก็ได้ใส่ขวดด้วยว่าขวดพลาสติกเอามาตัด แล้วก็ผูกห้อยไว้ตามหน้าบ้าน ก็สวยนะครับเขาจะเลื้อยลงมาสวยงามนะครับสำหรับพลูด่าง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีเวลาดูแลมาก ก็จะปลูกพลูด่างก็จะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับคนที่รักต้นไม้ แต่ไม่มีเวลาดูแลนะครับปลูกง่ายครับหามาปลูกกันได้นะครับผมวันนี้แค่นี้นะครับ